สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้ก็ คลิปที่สี่แล้วค่ะเนี่ย เลาะตลาดมื้อนี้มาแต่เช้าเนี่ยก็ได้ถ่ายหลายเนี่ย อันนี้ตลาดโอ้ตลาด <laughs> ติดอ่างแล้ว <laughs> ว่าติดอ่างแล้วนี่ อันนี้จะกลับแล้วเนี่ย แต่เมื่อแล้วก็มีพอดีเอาควายขึ้นรถแล้วพอดี โอ้มีวัวใหญ่สองตัวของไผ่เนาะ วัวใหญ่สองตัวโอ้มาแล้วมาทีหลังแล้ว น้อยหลิวมาทีหลังเลย แม่นบ่ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
เพิ่งจะมาเหรอ เพิ่งจะมาบ่ มาทีหลังหมู่มารอบแรกมารอบแรกบ่เห็น
งัวอย่างเดียวครับงัว
งัวเท่าไหร่นี่งัว
คมนี่แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าโอ้เอางัวมาพร้อมได้หมื่นห้าแปดหมื่นห้าว่าซั่น โคมนี้แปดหมื่นห้าว่าซั่น
เอาเสียงไว้พี่เนาะ
แปดหมื่นห้า
บ่เพิ่นจะขายแตลูกเพิ่นก็ขายอยู่
บ่ เพิ่นเอามาไว้กับควายเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ไปโซนงัวนะ ถ้าเจ้าก็เลาะมาทางพี่เจ้าก็เห็นแหละ
โอ้ยก็ว่าทางนี้เป็นส้นกล้วยเนาะ
พอควายมาแล้วเพิ่นเอามานํกัน โอ้ขายลูกก็ขายอยู่ว่าติ งัวตอนนี้บ่
โอ้ยบ่เห็น
บ่เห็นว่าซั่น
เอาเอา
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาสาเพิ่นเห็นแต่ทางนั้น
เจ้าเอาลูกพี่
ตัวละแสน นี่ตัวละแสน ตัวนี้ก็แสนโอ้เดี๋ยวย่างน้ำก้นกันแล้วพอดีตัวนี้ก็แสน
ขายแล้วลูก ไปขายลูกมันหกหมื่น
เออขายแล้ว
ขายลูกหกหมื่น บ่ครับขายลูกมันแยก
ขายลูกแยกออกดิอันนี้บอก พูดดิตัวละแสนครับนะ อันนี้ของในห้อยหลิวเลยค่ะเนี่ย ในห้อยหลิวมีทั้งวัวทั้งควายเลย มารอบสองแล้วจังเจอนี่รอบแรกยังยังบ่มาเพิ่นมาสายคะ
มาหอดเมาเหล้า
เพิ่งมาฮอดโอ้ยไปเฮฮาปาร์ตี้ทางไหนเนาะ <laughs>
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบ มีใบมีหลอดครบประสัน สนใจทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่
สามสองห้า
สามสองห้า
เก้าห้าแปดเก้า
เก้าห้าแปดเก้า อันนี้งัวนะคะ ไปบังควายมาดิ หูบ่ อันนี้งัว วันนี้ไปบังควายมาดิเอามาเต็มรถผู้ได้ของในห้อยหลิว ทั้งงัวทั้งควาย โอ้โหโหผู้เดียวผู้เดียว
ปากเจ้าเนาะลูกพี่
เอามาน้ำหลังหมู่สัน ข้าให้ห้าปาร์ตี้อยู่มาบ่ทันหมู่
ตัวนี้สามคู่นี้เจ็ดหมื่นสาม
คู่นี้เจ็ดหมื่นสาม เจ็ดหมื่นสามมาสัน
แม่สาวครับ
แม่สาวนี่ เจ็ดหมื่นสาม ตัวนั้นเด ตัวนี้เด
ตัวนี้ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสาม ตัวนี้ห้าหมื่นสามมาสัน ห้าหมื่นสามตัวนี้ ห้าหมื่นสาม อืม มีท้องบ่หรือไร
มีทองครับ
มีท้อง
ซื้อของยานี่ครับ
เดี๋ยวโอ้นั่นนี่บ่ ซื้อด้วยเอามาด้วยก็เลยเต็มรถสองคัน <laughs> เอามาเต็มรถสองคันเลยทีตัว
มาสองรถครับ
มาสองรถตัวนั้นเดี๋ยวสองตัวนะ
ตัวนี้ขายสามหมื่น
สามหมื่น
คู่นี้ห้าหมื่นสามครับ
คู่นี้ห้าหมื่นสามมา
กวยเนื้ออัน
ควายเนื้อ ตัวนั้นเดี๋ยว
ตัวนี้แม่ลูก
ใส่แม่รู้
ผมว่าไม่กดได้ ไปใส่เลยลูกคน
ใส่ลูก ลูกใส่ลูก
อีหน่อยไม่ใช่น้อง
ลูกอยู่ไหนลูก ลูกแม่อยู่ไหนลูก อ่ามาหาแม่ด้วยลูก
เนี่ยจะไปเล่นนกแล้วห่วย
ห้องเท่าไหร่นะ
ก็ไปแล้วสิเฮียวะจะไปเล่นนกแล้ววะ
ห้องเท่าไหร่โคมนี่ หกหมื่นเจ็ดกับแม่ลูกนี่สั้นเดี๋ยวได้มากินนมแล้วพอดีหกหมื่นเจ็ด อันนี้หกหมื่นเจ็ด โคมนี่เดี๋ยว ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ด โคมนี่ห้าหมื่นเจ็ด อันที่จุง
ตัวนี้ขายแม่ละแสนหนึ่งครับวัน
บอก อันนี้ขายแม่แล้ว
ครับ
วันนี้เหลือแต่ลูกโอ้แม่มัน
สายสายบู่ครับอันนี้
ใส่บุ เท่าใดตัวนี้
เปิดสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดขายแม่แล้วเมื่อวานนี่มาสั่น
ขายแม่
สี่หมื่นเจ็ด
ขายแม่ไปบ้านน้ำจันครับ
ไปบ้านน้ำจัน อ๋ออยู่ทางไหนน้ำจัน
เชกาแล้วครับ
เซกยาโอเซกา
เซกาซีแห้งโบแข้งดงบัง
เซกาเซเซกาเซแห้งดงมะแข้งดงบัง เอาไม่ใช่ดงเนาะ ตัวนี้ดิ
ผมนี่ สองแสนสามครับ
โคมนี่สูงเท่าไหร่นี่
สูงร้อยสี่สิบแปดบวก
ร้อยสี่สิบแปดบวก โคมนี้ โคมนี้เท่าไหร่ก็
เปิดสองแสนสาม
สองแสนสาม ร้อยสี่สิบแปดบวกแม่ ลูกที่เท่าไหร่
ลูกสองลูกสาม
ลูกที่สองหรือลูกที่สาม สองแสนปลาย ใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ในห้อยหลิวนะคะ
ครับแม่สาว
ใช่แม่สาว
ผมอยู่ข้างรถ
นี่บอ
นี่ครับตัวนี้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่นสามนะคะ ตัวนั้นดิ
คู่นี้เจ็ดหมื่นเจ็ด
คู่นี้เจ็ดหมื่นเจ็ด อ่ายืนให้ดูหน่อย <laughs> ยืนให้เบิ่งหน่อยเจ็ดหมื่นเจ็ด
ไว้ไม่ได้กินหญ้าคนกินแต่เหล้า
โอ้ย คนนะคะกินแต่น้ำเปลี่ยน
ครับตัวนี้เนี่ยสูงจัด
สูง สูงตัวนี้ดิ
ร้อยสี่สิบแปดบวก
ร้อยสี่สิบแปดบวก
รับประกันครับคันสูงบ่วัดอันคืนเงินได้ครับ
บ่รับประกันบ่
รับประกัน
วัดแล้วเรียบร้อยร้อยสี่สิบแปด
บวก
บวก
บวกบวก
บวกบวกอีก รับประกันมาสั้นเท่าไหร่ สอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์หกสี่
สามสองห้า
สามสองห้า
เก้าห้าแปดเก้า
เก้าห้าแปดเก้า
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะคะ
นี่ครับลูกได้เจ็ดเดือนครับ
คะ
ลูกได้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนลูกหาว่าสั้น
เจ็ดเดือน
ลูก ลูกเจ็ดเดือนได้นี่ตัวนี้ ลูกเจ็ดเดือน
เซกาเซกา
สี่หมื่นไปแล้วขายแม่แล้วอันนี้แม่สาวนี่เจ็ดหมื่นสองตัวนี่อยู่ท้ายรถเนี่ย
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
คะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันมาสั้นนี่โอ้ยตัวนี้มันแจมแล้วตัวนี้ มีแต่แม่สาว แม่ไว้ลุ้นแม่ไว้ลุ้น ฮะ เนี่ยแม่สาวนี่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะคะ ลูกหนึ่งเดือน
สายพัฒนาครับ
สายพัฒนาอะไรได้นี่ดิ ลูกหนึ่งเดือน โอ้กินนมขนาดเลยพอดี สายพัฒนาแล้ว
แม่เผือกช่องเพชรอีสานครับ
ใส่ใส่
ไปมา
แม่เผือกฮะ
หกหมื่นสองครับต่อรองได้
แม่เผือก ใส่แม่เผือก หกหมื่นสองต่อรองได้ สายเพชรอีสาน แล้วเบิ้งเผือกก็ เดี๋ยวเบิ่ง
ควายน้อยพัด
เดี๋ยวเบิ่งเผือกเดี๋ยวเบิ่งเผือกเผือกเผือก
ขายไอติมบ่ทันเหมือนว่าซื้อควายน้อย
เอาคุยแรกไอ้ทีมมามา เออเอาทีแรกเลยซื้ออีเนี่ย ผมเป็นค้าคุยคุยแรกไอ้ทีมมามา
หกหมื่นสองว่าซั่น อันนี้ก็ของในห้อยแบงค์โอ้ของในห้อยอันหลิวคือกัน ในห้อยหลิว
บ่มีค่าว่ะ
แต่ก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ในห้อยหลิวนะคะ ทั้งงัวทั้งควายทั้งอย่างนี้แหละ
เอาให้มันกินเนี่ยฮะมันอยากกินไอติมมันก็ได้
ทั้งขาใหญ่ทั้งสูง แม่นี่ มาเบิ่งแล้ว ซื้อ คนที่ซื้อควายไปพัฒนากับมาเบิ่งได้
ว่าจะซื้อมาแล้วซะพ่อ เฮ้ยก็ไล่ลูกจังหวัด ลูกซื้อแสนแปดหกพัน
จักบาททำควยมือครับ
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ พบพ้อกันค่ะวันจันทร์หน้าค่ะ ที่ตลาดดอนทอยนะคะ ที่ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ พบพ้อกันใหม่ค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวยๆเฮงๆหล่อๆปังๆค่ะ สุขภาพแข็งแรง กิติมาสาบานดอนปรารถนาให้ทุกคน ให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืน อายุมั่นขวัญยืน อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ โชคดีจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ บ๊ายบาย